สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้นะฮะก็อยู่ในแอป Paotang ครับผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ แก้ปัญหานะฮะสำหรับคนที่ยอดเงินตรงนี้มันไม่ขึ้นนะครับ ตรงที่ลูกศรชี้นะฮะตรงนี้เลย ปกติแล้วมันต้องขึ้นแบบนี้แสดงให้เราเห็นยอดเงินที่คงเหลืออยู่ในบัญชีนะครับ ก็มาดูวิธีการแก้กันเลยครับผม อย่างแรกนะครับ เมื่อเพื่อนๆเนี่ยเปิดเข้ามาที่เจ้าแอป Paotang เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ให้ไปตรงที่ปุ่มฟันเฟืองตรงนี้ครับผม ตรงมุมขวาบนตรงนี้นะฮะกดลงมา1ทีครับ นะจากนั้นนะครับง่ายๆเลยครับผมก็ให้สังเกตตรงนี้ครับ ตรงที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง ที่เขาเขียนว่าซ่อนยอดเงินตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยครับไปกดนะครับ จากที่มันเป็นจุดสีฟ้าๆอยู่อย่างนี้นะครับ ให้กดไปที่จุดฟ้าๆ1ทีนะครับ แบบนี้ปุ๊บและมันจะกลายเป็นจุดสีเทาๆแบบนี้นะฮะจากนั้นให้เพื่อนๆเนี่ยกด back กลับไปได้เลยครับ และผมแนะนำนะครับทางที่ดีที่สุดนะฮะ ให้เพื่อนๆนะครับ ปิดแอปนะฮะแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่นะครับ ก็กรอกรหัสพินให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็เข้ามาดูที่ G Wallet นะฮะ และคราวนี้นะครับมันก็จะขึ้นยอดเงินที่มีอยู่ในบัญชีเราเรียบร้อยแล้วครับผมโอเค นี่ก็เป็นวิธีการนะครับ แก้ปัญหานะครับ ถ้าเกิดของใครเนี่ยเผลอไปกดแล้วเงินในบัญชีมันไม่แสดงนะฮะ ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนะฮะ และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ